สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cookie Run kakao กันทุกคนนะครับผม วันนี้มาเจอกับน้องกระต่ายสีชมพู แล้วก็สัตว์เลี้ยงคู่ใจของเขาไข่กระต่ายแล้วกันนะครับ ตัวละครใหม่ตัวนี้ผมคิดว่าตัวน้องค่อนข้างออกจะน่ารักมากเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีอยู่แค่เวลหนึ่งนะครับผม ส่วนวิธีการปลดล็อกนะครับ เราจะต้องเก็บไอตัวเหมือนเยลลี่สีชมพูตัวนี้นะครับ ให้ครบ สี่ร้อย ชิ้นนะครับ เริ่มแรกเราจะสามารถปลดล็อกน้องได้ ในส่วนของการเก็บตัวเยลลี่สีชมพูตัวนั้นนะครับ เราก็จะ อ่า เป็นการ อ่า ส่งหัวใจให้เพื่อนนะครับผม หนึ่งวันจะได้อยู่ที่ แปดสิบ อันนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสนะครับ drop จากกล่องลึกลับประจำด่านนะครับ อย่างเช่นเราวิ่งไปเราเจอกล่องลึกลับเราเก็บ แล้วก็ถ้าเป็นสีทองหรือสีรุ้งก็มีโอกาสออกมากกว่ากันนะครับผม และในส่วนตัวความสามารถเดี๋ยวผมจะอธิบาย อ่า ในเกมอีกรอบหนึ่งนะครับผม เพราะว่าผมแปลมาแล้วค่อนข้างที่จะงงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของน้องนะครับ อ่า มีถั่วเขียวด้วยถ้าใครสนใจจัดได้นะครับ ยี่สิบสอง เพชร ความสามารถเดี๋ยวผมขออธิบายอีกหนึ่งรอบแล้วกัน เพราะว่าแปลออกมาค่อนข้างที่จะงงมากเหมือนกันครับ โอเค ในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ เราก็จะเป็นการเชิญเพื่อนที่ไม่ได้เล่นเกม Cookie Run นะครับ ยี่สิบ คน ในช่องผมมีทำไว้อยู่เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะครับ และในส่วนคอมโบน้องกับสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่เพิ่มขึ้น แล้วก็พลังงานลดช้าลงอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และในส่วนการใช้งานสมบัติก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากเลยนะครับ ส่วนตัวผมผมเลือกใช้เป็นครัวซองนะครับ ก็คือพลังงานลดช้าลง แล้วก็เพิ่ม อ่า ปริมาณการฟื้นฟูอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาเราเก็บเลือด อ่า เก็บ potion เพิ่มเลือดอะไรต่างๆ ก็คือเราจะได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ในส่วนตัววิ่งผลัดผมใช้เป็นตัวมวยไทยนะครับผม อ่า ผมคิดว่ามัน มันเหมาะกับตัวผมก็คือเป็นคนที่ชนบ่อย โอเค ส่วน booster เราจะใช้เป็น อ่า ความสามารถแม่เหล็กนะครับ เพราะว่าเรามีพลังงานลดใช้ลงค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ โอเค แล้วก็กด booster เลยนะครับผม ขนาดคะแนนเวลหนึ่งนะครับผม ขึ้นมาเกือบ แปด ล้านเลยครับผม อ่า โอเค ในเมื่อน้องวิ่งไปสักพักนะครับ น้องจะสร้างประตูมิติขึ้นมา โอเค เพื่อนๆเห็นอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือจะมีประตูมิติที่เป็นสีม่วงกับสีเหลืองนะครับ ส่วนตัวสีม่วงนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มแบบว่าเป็นสายคะแนน ก็คือมันจะสร้างเยลลี่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูกันได้เลย ก็คือจะสร้างเยลลี่สีชมพูขึ้นมานะครับ ก็คือได้คะแนนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในส่วนของประตูมิติสีเหลืองนะครับ น้องจะสร้างเป็น อ่า เหมือนสร้างเหรียญขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสายเก็บเงินเลยหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนที่เข้าประตูมิติสีเหลือง อืม น้องก็ โอ้ ค่อนข้างสร้างขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ถ้าอัพเวลเต็มอาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ในส่วนความสามารถถัดไปนะครับ เมื่อน้องเข้าประตูมิติ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า อ่า มันเกี่ยวกับเลเวลของตัวละไอของของตัวคุกกี้นี้หรือเปล่านะครับ ว่าเพราะว่าอันนี้เข้าประตูมิติประมาณสี่ที เราก็จะอัญเชิญประตูสีม่วงขึ้นมานี่ครับ ประตูมิติสีม่วง ก็คือเวลาที่เราวิ่งไป อ่า น้องก็จะวิ่งเร็ว แล้วก็มีสร้างเยลลี่สีชมพูขึ้นมาอีกด้วยนะครับผม อันนี้ก็คะแนนค่อนข้างดีเลย อันนี้อาจจะต้องรอเก็บเวลเต็มอีกรอบหนึ่งว่ามันอยู่ที่สี่ครั้งไหมที่เข้าประตูมิติแล้วจะเรียกตัวประตูมิติสีม่วงขึ้นมา โอเค คะแนนก็ค่อนข้างดีเลย ส่วนตัวเงินผมอาจจะลองไปเทสอีกรอบหนึ่งนะครับว่าได้เงินเยอะไหม อาจจะเป็นแบบว่าเปลี่ยนตัวเก็บเงินใหม่ จากที่เราใช้ตัวตัวลิงเนาะเก็บเงิน คอมโบการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือสรุปได้เลยก็คือถ้าอยากเก็บคะแนนก็คือเน้นเข้าที่ประตูมิติสีม่วง แต่ถ้าเราต้องการเก็บเงิน เราก็เข้าที่ประตูมิติสีเหลืองนะครับ ส่วนประตูมิติสีม่วงใหญ่นะครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆดูอีกที มันจะมีเยลลี่สีชมพูข้างบนเห็นไหมครับ ก็คือเราพยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มคะแนนให้เราค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนคอมโบที่ผมใช้เป็นตัว อ่า ส-อ่า สมบัตินะครับผม ส่วนสมบัติที่ผมใช้ก็คือเหมือนเราแบบ เหมือนถ้าแบบว่าเพื่อนคนไหนที่วิ่งเก่งๆนะครับ ผมคิดว่าคะแนนไปค่อนข้างได้เยอะเลย เพราะว่าวิ่งแป๊บๆเลือดก็ยังเต็มหลอดอยู่เลย และก็จะคอมโบกับความสามารถของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ สัตว์เลี้ยงจะทำลายสิ่งกีดขวาง แล้วก็สร้างเยลลี่เลือดเล็กๆขึ้นมาด้วยนะครับ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กดเก่งเล่นเก่งผมนะ ผมแนะนำเซตนี้เลย และก็ส่วนตัวผมก็คิดว่าน้องเก่งมากเลย โอเค แล้วก็นี่ครับ กล่องลึกลับ เราอาจจะมีสิทธิ์ได้ตัวเยลลี่สีชมพูเพิ่มจากตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็คือเก็บ เก็บเหมือนเดิม เก็บกล่องลึกลับ ก็คือเราจะมีสิทธิ์ drop ชิ้นส่วนออกมาเพื่อมาสุ่มตัวตัวนี้ อืม ตอนนี้ก็เพิ่มผงเวทมนต์เลย สามร้อย แล้วก็เกมนะครับ เกมมีแจกเพชรด้วยนะครับผม สามร้อย เพชรนะครับ ตรงนี้ผมใส่โค้ดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวโค้ดเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆที่ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ กดรับเรียบร้อย วิธีใส่โค้ดนะครับ ก็คือกดไปที่ตั้งค่าด้านบนนะครับ แล้วก็กดมาอันสุดท้าย แล้วก็จะมีตรงที่เป็นรูปกรรไกรนะครับผม เพื่อนๆกดเข้าไปหนึ่งทีเกมจะให้กรอกโค้ด เพื่อนๆก็กรอกโค้ดตามที่ผมให้ได้เลยครับ และตอนนี้ผมก็เก็บตัวนี้ได้ประมาณ อ๋อ สามร้อย ผมสามารถอัพเลเวลได้แล้ว เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปทำคะแนนให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ และวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม พูดตะกุกตะกักยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ